โรงเรียนของเราน่าอยู่ คุณครูใจดีทุกคน เด็กๆก็ไม่ซุกซน พวกเราทุกคนชอบมาโรงเรียน ชอบมาชอบมาโรงเรียน โรงเรียนของเราน่าอยู่ คุณครูใจดีทุกคน เด็กๆก็ไม่ซุกซน พวกเราทุกคนชอบมาโรงเรียน ชอบมาชอบมาโรงเรียน
ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่แหล่งเรียนรู้ของชุมชน โรงเรียนอนุบาลภูกามยาว ตั้งอยู่หมู่ที่ สาม ตำบลดงเจน อำเภอภูกามยาว จังหวัดพะเยา เปิดทำการสอนตั้งแต่ชั้นอนุบาล สอง จนถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ หก มีจำนวนนักเรียนทั้งสิ้น หนึ่งร้อยสี่สิบ คน ศึกษาจำนวน สิบห้า คน
ครูใจดีทุกคน
โรงเรียนอนุบาลภูกามยาว เป็นโรงเรียนอนุบาลประจำอำเภอ มีสภาพแวดล้อม บริเวณโรงเรียนอาคารเรียน สะอาดร่มรื่นสวยงาม เอื้อและเหมาะต่อการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน ทั้งในและนอกห้องเรียน บรรยากาศอบอุ่นเหมือนบ้าน สถานที่ทุกแห่งของโรงเรียน มีความมั่นคงแข็งแรง ถูกสุขลักษณะ มีอุปกรณ์และสิ่งอำนวยความสะดวกครบครัน มีห้องปฏิบัติการต่างๆ ที่เป็นแหล่งเรียนรู้ เช่น ห้องคอมพิวเตอร์ ห้องสมุดดิจิทัล ที่ทันสมัย นอกจากนั้นยังมีการส่งเสริมอาชีพแบบเศรษฐกิจพอเพียง เพื่อให้นักเรียนมีความรู้เรื่องวิชาการเกษตร และนำความรู้ที่ได้ไปประยุกต์ใช้กับชีวิตประจำวัน และโรงเรียนได้ตระหนักถึงการมีสุขภาพกายที่ดีของผู้เรียน จึงส่งเสริมให้ผู้เรียนได้รับประทานอาหารกลางวันครบห้าหมู่ สะอาด ถูกสุขอนามัย ดูแลสุขภาพปากและฟัน โดยเน้นการแปรงฟันหลังอาหารกลางวัน
โรงเรียนของเราน่าอยู่
ด้านความปลอดภัยในโรงเรียน มีกล้องวงจรปิด สิบหก ตัว เพื่อปกป้องความปลอดภัยทั้งชีวิตและทรัพย์สินของนักเรียนและบุคลากรในโรงเรียน ผู้บริหารโรงเรียน นายลักษณ์ทิศสุขใส ตำแหน่งผู้อำนวยการเชี่ยวชาญ เป็นผู้บริหารสถานศึกษาในปัจจุบัน เป็นผู้มีความรู้ความสามารถในด้านวิชาการ เน้นการพัฒนาที่ทันสมัย และมีหลักบริหารโดยการใช้หลักธรรมาภิบาล ให้ทุกคนมีส่วนร่วม แสดงความคิดเห็น กำหนดยุทธศาสตร์ของโรงเรียน ผลงานเชิงประจักษ์ดังกล่าว ทำให้โรงเรียนอนุบาลภูกามยาว ได้ยกระดับมาตรฐานสู่ความเป็นเลิศทางวิชาการ สอดคล้องกับแนวปฏิรูปการศึกษาปัจจุบัน จนให้การยอมรับจากชุมชน สมกับเป็นโรงเรียนคุณภาพประจำตำบล ขอขอบพระคุณทุกท่านที่มาเยือนค่ะ
อยู่ คุณครูใจดีทุกคน เด็กๆก็ไม่ซุกซน พวกเราทุกคนชอบมาโรงเรียน ชอบมาชอบมาโรงเรียน โรงเรียนของเราน่าอยู่ คุณ